สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราเข้ามาทำงานสวนที่อำเภอเวียงสาครับเพื่อนๆครับ ก็เมื่อวานนี้ก็มาอีกครับเพราะรีบๆทำเดี๋ยวฝนจะมาอีกแล้วครับ ที่จังหวัดน่านนะครับเพื่อนตอนนี้เราอยู่ ในสวนแล้วนะครับสวนยางพาราเล็กเนี่ยครับ เข้าสวนต้องเตรียมพร้อมแบบนี้เพื่อนๆอย่าเข้ากับตัวเปล่านะครับเอาตัวและหัวใจไปนี่ไม่ได้เดี๋ยว กลับไปบ้านเนี่ย เราอาจจะเกิดอาการไข้เลือดออกไข้ยุงลายนี่รีบๆทำมาเดี๋ยวแบบนี้ครับ อันนี้มันปักลงดินไวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมี ยากันยุงแบบขดๆเสริมอีกนะครับ เรางานเราต้องไวๆครับ เจ้านี้มันรวดเร็วปักลงดินได้ง่ายนะเพื่อน ใส่ให้ทุกทิศทุกทางนะครับ เนี่ยมาสวนนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกต้องอย่างนี้ก่อนครับ อย่างอื่นอย่าเพิ่งทำนะครับ <laughs> เราเข้ามาแล้วยังไงยังไงก็ต้องได้ทำอยู่ดีครับ เพื่อนจะสายจะเข้ามา ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วนี่ เราเดินทางออกมาจากในเมืองนู่นนะครับอำเภอเมืองก็8 โมงเช้านะเพื่อนวันนี้วันเสาร์เนาะ อันนี้9 โมงครึ่งแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ช้าๆหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เราทำงานของเราเองเราก็ค่อยๆทำไปครับ <laughs> ไม่ต้องรีบครับ ยังไงมันก็ต้องเสร็จครับจะตัดหญ้านะครับ เพราะว่าเราพื้นที่เราประมาณสัก10 ไร่นะครับ10 ไร่ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เราจะไม่ใช้ไฟแช็กไม่ทันไม่ทันครับ เพราะว่าไฟแช็กมันจะ เวลาลมโกกหน่อยมันก็ดับนะครับ แบบนี้มันเขาเรียกเตาเขาเรียกว่า เขาเรียกเตาผู้นะครับ เตาผู้ สมัยก่อนจะไปใช้น้ำมันแก๊สใช้น้ำมันก๊าซนะครับ แต่สมัยนี้มันเป็นสมัยใหม่นะครับ มันเป็นแก๊ส แก๊สกระป๋องสมัยก่อนได้ใช้น้ำมันก๊าซนะเพื่อนๆคนรุ่นเก่าอายุประมาณสัก50นี่คงจะเคยเห็นนะครับ เป็นเตาผู้แบบนี้นะครับ แต่มันใช้น้ำมันก๊าซนะครับ มันจะอยู่ในรุ่นของเนี่ย โคมเจ้าพายุที่ส่องสว่างนะโคมเจ้าพายุสมัยนี้ก็หมดไปแล้วครับ หมดสมัยไปแล้ว เดี๋ยวผมคงจะใช้สายเอ็นตัดแถวรอบในกระต๊อบนี่ก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้นมะเดี๋ยวที่ไกลๆเราค่อยว่ากัน เอาสายเอ็นในที่กระต๊อบเนี่ยแถวนี้มันยุงเยอะนะครับเพื่อนๆตัดออกไปห่างประมาณสัก ตัดไม่หมดหรอกครับ ห่างออกไปจากกระต๊อบกระท่อมของเรานี่ก็สัก5 เมตรวงกลมก็พอแล้วครับ เดี๋ยวเรามีงาน เยอะแยะครับ เพราะว่า พื้นที่ในกระท่อมนี่ก็ประมาณเกือบ2 งานนะครับ กันพื้นที่ไว้เอาไว้ใช้สอยครับเพราะถ้าปลูกยางหมดมันก็ ยางมันคุมนะทีนี้เวลายางโตปั๊บมันมืดมันมืดแต่มัน เวลา คนงานมากรีด ยางกรีดอะไรไม่มีที่ตากเสื้อผ้านะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ทำสวนยางใหม่ก็กันพื้นที่ไว้ก็ได้นะครับ ประมาณสัก2 งานนะเพื่อนๆนะ ไว้ที่จอดรถไว้ที่เก็บสัมภาระของการเกษตรนะครับเพื่อนๆเก็บไว้นะเพราะว่า บางครั้งพื้นที่อย่างน้อยๆก็ขอให้พื้นที่สัก1 งานนะครับ1 งานคือ100 ตารางวาประมาณนี้ครับแต่ผมนี่2 งานนะครับ ผมเคยทำมาแล้วครับที่สวนยางอยู่สวนหนึ่งปลูกเต็มพื้นที่หมดแล้วครับ ไม่มีที่มืดตึ๊บแล้วครับ ยุงเยอะครับ ไอ้คนกรีดยางก็ไม่มีที่ตากเสื้อผ้าก็ตากในร่มอย่างเดียว ไม่มีแสงแดดแล้วครับ แสงแดดแทบจะไม่เห็นนะเพื่อนๆนี่เรากันพื้นที่ไว้ครับเอาไว้ใช้สอยไว้ที่จอดรถจอดลายประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ทำใหม่ก็กันพื้นที่ไว้ก็แล้วกันนะครับ แต่พื้นที่10 ไร่ขึ้นต้องกันได้นะพื้นที่น้อยๆสัก3 ไร่เนี่ยบางครั้งมันเสียพื้นที่3 ไร่เนี่ยก็ไม่ได้นะเพื่อนๆต้องประมาณ10 ไร่ขึ้น5 ไร่ยังพอไหวอยู่นะ5 ไร่ยังพอไหวอยู่กันพื้นที่ไว้ อย่าง5 ไร่ก็กันพื้นที่ไว้ประมาณสัก1 งานนะครับไว้ที่อยู่อาศัยให้แสงแดดมันส่องเข้ามาหาเราบ้างนะเพื่อนๆนะ คลิปนี้คงผมจะแต่งตัวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็คงจะล่ำลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยว เนี่ยงานผมก็ทำมาใน2 วันแล้วครับ ที่จังหวัดน่านวันนี้ฝนก็ไม่ตกเนี่ยกลัวเกรงว่าฝนจะตกอีกนะครับ ก็ดูกรมอุตุตลอดนะครับ สมัยในกรมอุตุก็จะตรงเวลานะครับ สมัยก่อนนี่ กรมอุตุบอกมานี่รอฝนอีก5-6 วัน วันนี้ถ้าเรามาพรุ่งนี้ต้องมาเลย <laughs> รู้สึกกรมอุตุสมัยนี้มันแม่นเลยครับ ลาไปก่อนครับ